เอาละครับท่านผู้ชมครับผมได้ถั่วมาแล้วเมื่อกี้เราแกะกันแล้วเราก็มาทำเมนูหมูสามชั้นต้มกับถั่วลิสงครับ กระเทียมมีรากผักชีมีหมูสามชั้นมีนะครับผมหมูสามชั้นเนี่ยเราลงทอด นี่ ทอดเพื่อที่จะให้หมูเนี่ยเหลืองข้างนอกนะครับไฟแรงๆทอดให้เหลืองหอมเลยครับก่อนที่เราจะใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมแล้วพริกไทยลงไปผัดร่วมกันแต่ว่าหมูก่อนที่เราจะผัดเนี่ยพอเหลืองเสร็จแล้วขอเอาขึ้นมานะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นให้เป็นชิ้นพอคำใหญ่ๆซะหน่อยนะครับคำอวบๆนะครับแล้วค่อยกลับลงไปแล้วใส่กระเทียมรากผักชีผัดลงไปแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับจากนั้นเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปนะครับแล้วก็เคี่ยวเขาไปพร้อมกับ ถั่วลิสงแล้วเราปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับถ้าใส่น้ำตาลกรวดก็ดีหรือเป็นน้ำตาลทรายแล้วก็ใส่เกลือนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วได้ชอบน้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยได้อีกเหมือนกันแต่ว่า ผมจะไม่ใส่เลยนะครับผมว่าข้างนั้นผมเหลืองแล้ว อ่า เหลืองแล้วครับเราต้องการเหลืองหอมแบบนี้แหละครับเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก่อน เอาละครับหมูของเราได้แล้วครับ ผมก็ จะเอาลงหั่น หั่นชิ้นเครื่องๆนิดนึง สำหรับ กลับลงไปในกระทะเหมือนเดิมครับ แล้วผมก็มีรากผักชี ผมก็จะมี กระเทียม ผมก็จะมีพริกไทยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีถั่วของเราครับ ใส่ลงไปใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อยครับ เดี๋ยวขอผัดให้เขาหอมนะครับถั่วถูกผัดให้รากผักชีกระเทียมถูกผัดด้วยกันให้หอมสักหน่อยแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปแล้วเคี่ยวเขาครับ อืม หอมพริกไทยหอมรากผักชีแล้วครับ เราก็จะเติมน้ำแล้วครับ จากนั้นผมก็จะเคี่ยวแบบนี้ไปก่อนนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆ สามถึงสี่สิบ นาทีนะครับแล้วพอเคี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาปรุงรสกันครับให้เขา ชุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วปรุงรสกันครับ ท่านผู้ชมครับเดือดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เคี่ยวจนหมูเราเข้ากับน้ำแล้วก็ถั่วรวมกันเรียบร้อยเราก็จะปรุงครับใส่น้ำตาลอย่างที่บอกว่าถ้ามีน้ำตาลกรวดยิ่งดีแล้วเราก็ใส่เกลือ นะครับแล้วก็ปรุงรสนะครับตามที่ชอบพริกไทยเพิ่มอีกนิดหน่อยเพื่อได้ความ หอมพริกไทยครับ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเดือดอีกนิดหนึ่ง ขอชิมหน่อย เนื่องจากเราบอกว่าถ้าเรากินกับข้าวต้มเนี่ยมันต้องออกรสชาติจัดนิดหนึ่งผมเลยใส่เค็มเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ เอาละ เท่านี้ก็พอแล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับมีสองทางให้เลือกนะครับใบผักชีซอยฝอยโรยข้างบนแล้วก็พร้อมทานอย่างนั้นก็ได้ครับแต่วันนี้ผมใส่ใบโหระพาซอยฝอยอยู่ข้างบนนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปเสิร์ฟกันดูครับ เสร็จแล้วผมใส่ใบโหระพาครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ หมูต้มกับถั่วลิสงของเรานะครับแล้วยิ่งค้างคืนนะครับท่านผู้ชมยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยครับเสร็จวันนี้เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใส่ใบโหระพานะครับพรุ่งนี้เช้ามาถึงมาอุ่นแล้วก็ตักใหม่แล้วใส่ใบโหระพา สุดยอดเดี๋ยวเราต้องชิมกันครับ ท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเราก็ต้องชิมนะครับผมเอาใบโหระพาไว้ข้างบนแล้วก็เคล้ารวมกันหมดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมี โหระพามีถั่ว แล้วก็มีหมูของเรานะครับที่ต้มจนเปื่อยแล้ว ท่านผู้ชมครับเวลาเรากัดหมูที่นุ่มๆไปพร้อมกับถั่วที่นุ่มด้วยกันเนี่ยนะครับ มันให้ความรู้สึกที่แบบ มันเหมือนจะละลายลงไปเลยแล้วถ้ามีข้าวต้มด้วยนะผมว่าน่าจะอร่อยที่สุดเลยครับแล้วก็กลิ่นของใบโหระพาที่ตบท้ายเนี่ยเป็นกลิ่นที่ทำให้ชูรสชาติของหมูกับถั่วนี้ขึ้นมาอย่างเต็มที่เลยท่านผู้ชมครับลองทำเมนูนี้ทานดูนะครับเป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็ ใช้เวลานิดนึงคือเราต้องเคี่ยวให้เขางวดลงนะครับเพื่อได้น้ำหวานจากหมูเนี่ยแล้วให้กลมกล่อมอยู่ในถั่วนะครับเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างอื่นง่ายหมดเลย ทำลองชิมดูนะครับท่านผู้ชมครับเมนูง่ายๆแบบนี้เป็นเมนูบ้านๆเรียกว่าหาหยิบตรงนั้นหาตรงนี้มาผมเอาถั่วจากนี่ครับสวนที่ปลูกข้างหลังผมเนี่ยนะครับถอนขึ้นมาแล้วก็เอามาทำเมนูนี้ แต่ท่านผู้ชมครับถั่วที่เราปลูกข้างหลังเนี่ย เราเอาถั่วเนี่ยแกะเม็ดนะครับแล้วเราก็ใส่ในกระถางที่มีรูระบายน้ำใส่ดินหรือใส่ทรายลงไปนะครับแล้วก็โรยถั่วลงไปใส่ทรายแล้วโรยถั่วใส่ทรายโรยถั่วแล้วก็ปิดด้วยทรายนะครับแล้วก็รดน้ำวันละสองรอบเช้าเย็นแล้วก็จะได้ถั่วงอกหัวโตครับเอามาทำแกงส้มนั่นก็อร่อยเหมือนกันท่านผู้ชมครับเมนูง่ายๆแบบนี้ต้องเรียกว่ามีไว้ปลูกถั่วไว้ในบ้านก็ทำได้หลายเมนูครับแต่ว่าช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับผมก็ยังมีเมนูดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งอยู่ในห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำของแรมแมนดารินครับแต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปช่วงนี้กันก่อนครับ กิเลนคู่ชวนชิมครับเดี๋ยวมาพบกันครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมนะคะ เช่นเคยค่ะ ในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมค่ะ วันนี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่ซอยโชคชัยร่วมมิตรหรือว่าวิภาวดีซอย สิบหก ค่ะ วันนี้มานี่เลยก๋วยจั๊บคุณน้อยค่ะ รับรองอร่อยเด็ดเอาก๋วยจั๊บเส้นหมี่ทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันก่อนดีกว่าค่ะเริ่มจากนำเส้นหมี่มาผ่านน้ำเล็กน้อยแล้วนำไปลวกตามด้วยไข่พะโล้และเครื่องก๋วยจั๊บแบบจัดเต็มแล้วเติมซุปน้ำข้นลงไปแค่นี้ก็อร่อยเข้มข้นแล้วค่ะ ชิมกันเลยนะคะ อร่อยค่ะคุณผู้ชมใช้เส้นหมี่แทนเส้นก๋วยจั๊บนะคะเพราะว่าเส้นหมี่เนี่ยนะคะแทรกซึมเข้าไปในน้ำซุปที่หอมเข้มข้นเครื่องเทศแบบนี้ได้รสชาติไปอีกแบบค่ะเส้นหมี่ของเขานะคะนุ่มมากไม่แข็งเลยล่ะค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะร้านก๋วยจั๊บคุณน้อยมากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะต้องการร่วมสนุกชิงโชคกติกาง่ายๆเพียงส่งซองเปล่ากิเลนคู่ร่วมชิงโชคอิ่มอร่อยรับโชคสองชั้นกับกิเลนคู่แจกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำหมดเขตสามสิบพฤศจิกายนนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่ เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา